สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ โอ้โห วันนี้จะพาไปไกลเลยครับ ไปดูสแตมกับทางด้านซอยฮีครับ ในเดือนกันยายนครับ ในศึก ONE Fight Night ที่ 14 ครับ วันนั้นก็จะเป็นการชิงแชมป์ระหว่างสแตมกับซอฮีครับ ว่าใครจะเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลในการสู้แบบผสมประสานในรุ่นอะตอมเวทครับ ซึ่งผู้ท้าชิงของเราจะเป็นซอฮีครับ โอ้โหฮามซอฮีครับ มาชิงแชมป์กับทางด้านสแตมแฟร์เท็กซ์ของเราครับ ที่เป็นเจ้าของแชมป์โลกเวิลด์กรังปรีแชมป์เฉพาะกาลณตอนนี้ครับ ก็โดยศึกวันนั้นครับก็จะมีทางด้านนัทวันเดอร์เกิร์ลจรุนศักดิ์มวยไทยครับ ที่ต้องเจอกับทางด้านซ่งจินหนานครับ ก็จะเจอกันในกติกาพิเศษครับ รุ่นสตรอเวทครับ เดี๋ยววันนี้ทางทีมงานของเราก็จะพามาเทียบฟอร์มต่อฟอร์มครับ ว่าสแตมแฟร์เทคและก็ทางด้านฮามซอฮีครับ ว่าใครมีลูกที่เด็ดอะไรบ้างครับ ในไฟต์ล่าสุดที่ผ่านมาของแต่ละคนครับ ก่อนที่เราจะไปเทียบฟอร์มต่อฟอร์มครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติกันคร่าวๆ แล้วก็สถิติล่าสุดของแต่ละคนกันก่อนเลยครับ มาในส่วนประวัติของทางด้านสแตมแฟร์เทคก่อนแล้วกันครับ เป็นแชมป์เวิลด์กรังปรีอะตอมเวทศิลปะการต่อสู้แบบผสมครับ Mixed Martial Arts ครับในปัจจุบันครับ และเป็นอดีตแชมป์โลกอะตอมเวทคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยในรุ่นอะตอมเวทนี้ด้วยครับ พิกัดน้ำหนักอยู่ที่ 113.32 ปอนด์ครับ 51.4 กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ที่ 157 เซนติเมตรครับ จากประเทศไทย ปัจจุบันอายุ 25 ปี จากทีมแฟร์เทคยิม มาในส่วนประวัติของฮามอาเรียวชานซอฮีครับ พิกัดน้ำหนักอยู่ที่ 114.42 ปอนด์ครับ 51.9 กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ที่ 157 เซนติเมตร จากประเทศเกาหลีใต้ ปัจจุบันอายุ 36 ปี ทีมแมทมาในส่วนของสถิติ 3 ไฟต์ล่าสุดของทางด้านสแตมแฟร์เทคครับ ก็ชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์ครับ ทางด้านจีฮินรัชชวนครับ แล้วก็ชนะคะแนนทางด้านแอนนาซูเปอร์เกิร์ลจรูนศักดิ์มวยไทย ในกติกาบ็อกซิ่งในวันนั้นครับ แล้วก็ล่าสุดครับ ชนะน็อกเอาท์ยกที่ 2 ทางด้านอลิสแอนเดอร์สันครับ ในศึก ONE Fight Night ที่ 10 ครับ มาในส่วนสถิติของทางด้านฮามซอฮีครับ ผลการแข่งขัน 3 ไฟต์ล่าสุดครับ ก็ชนะทางด้านเดนิสแซมโบอันกาครับ ไปได้ทั้ง 2 ไฟต์แล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์ 3 ยกครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านอิซุกิฮิราตะไปอย่างสวยงามครับ ในศึก ONE Fight Night ที่ 8 ครับ ก็ทั้งสองคนนี้ครับทางด้านสแตมแล้วก็ทางด้านฮามซอฮีครับ ก็ต่างมีความมุ่งมั่น มีความมุ่งหมายที่จะไปถึงแชมป์โลกครับ ทางด้านศิลปะการต่อสู้แบบผสมประสาน Mixed Martial Arts ครับ ที่ทางด้านแองเจล่าลีถือครองไว้อยู่ณปัจจุบันนี้ครับ มาในส่วนของการเทียบฟอร์มต่อฟอร์มครับ ก็จะเป็นทางด้านสแตมแฟร์เทคก่อนครับ ในไฟต์ล่าสุดที่เจอกับทางด้านอลิสแอนเดอร์สันครับ ทางด้านสแตมก็เผด็จศึกน็อกเอาท์ในยกที่ 2 ได้อย่างสวยงามครับ วันนั้นทางด้านสแตมก็ถือว่าทำได้ดีครับ ในลูกของการยืนระยะห่างครับ มีลูกเตะ มีลูกหมัดจังหวะ 2 ครับชิงจังหวะได้เร็วมากครับการออกอาวุธนี่เฉียบคมจริงๆครับแล้วก็มาในลูกวงในก็โดนล็อกทางด้านอลิสแอนเดอร์สันล็อกคอไว้แต่ว่าทางด้านสแตมก็แก้เกมออกมาได้ก็มายืนระยะห่างครับเน้นระยะห่างทางด้านสแตมจะทำได้ดีมากๆครับก็จะมีลูกกดถ่วงน้ำหนักครับในยกที่2ครับล็อกคอข้อด้านหลังเนี่ยเกาะแบบนี้เลยครับแล้วก็ออกมาจนทางด้านอลิสแอนเดอร์สันมีแรงแผ่วไปครับก็โดนเข่าเต็มๆครับตึ๊บแล้วก็โดนเตะเข้าชายโครงฝั่งขวาครับล้มลงไปแล้วก็น็อกเอาท์ขึ้นมาสู้ไม่ได้เลยครับทางด้านสแตมครับโอ้โหถือว่าทำได้ดีมากครับเป็นมวยหญิงที่มีความอัจฉริยะมากๆนะครับทั้งคิกบ็อกซิ่งทั้งมวยไทยแล้วก็มาเล่นแบบศิลปะการต่อสู้แบบผสมประสาน mixed martial art ครับถือว่าสแตมมีพัฒนาการที่ดีมากๆครับแล้วก็ประยุกต์ใช้ทางด้านคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยมาร่วมด้วยครับโอ้โหทางด้านสแตมทำได้ดีจริงๆครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าไฟท์ที่เจอกับทางด้านฮามซอฮีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับมาในส่วนของฟอร์มล่าสุดของทางฮามซอฮีครับที่เจอกับฮิราตะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับไฟนั้นครับทางด้านฮามซอฮีครับไม่อยากจะเชื่อว่าอายุ 37 ปีครับแกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับหมด 3 ยกแล้วยังยืนเฉยอยู่ครับเหมือนยังไม่ได้แข่งเลยครับวันนั้นโอ้โหทางด้านฮิราตะเข้าไม่ถึงตัวเข้าไปถึงตัวก็ได้แค่ก้มอยู่ล่างครับทางด้านฮามซอฮีแก้เกมปลุกปล้ำได้ดีมากๆครับกดอยู่บนตลอดครับกำลังกดไว้ทางด้านฮิราตะขึ้นไม่ได้แทบจะไม่ได้ล็อกแขนล็อกคอลื่นมาเล่นเลยครับแล้วก็วงห่างๆขึ้นมาครับทางด้านฮามซอฮีครับมีเข่ามีหมัดที่หนักที่แน่นครับทำได้ดีก็ชนะไปใน 3 ยกในวันนั้นครับโอ้โหแกร่งจริงๆครับคนนี้ครับฮามซอฮีก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากโจทย์หนึ่งครับที่ทางด้านสแตมเราจะได้พิสูจน์กันครับโอ้โห ฟอร์มล่าสุดทั้งสองคนครับถือว่าสุดยอดจริงๆครับทางด้านสแตมแฟร์เทคครับก็น็อกเอาท์มาอย่างสวยงามครับทางด้านฮามซอฮีครับก็ชนะไปแบบไม่มีเม็ดเหงื่อครับแทบไม่เหนื่อยเลยเอาซะทางฮิราตะหมดรูปเกมการต่อสู้ไปเลยครับเรามาดูกันทั้งสองคนในวันนั้นครับโอ้โหหนักเจอหนักครับทางด้านฮามซอฮีอาวุธห่างๆก็หนักพอสมควรครับทางด้านสแตมแฟร์เทคของเราก็หนักพอสมควรครับในส่วนของวงในครับอาจจะเป็นการแก้เกมของทางด้านฮามซอฮีที่รู้ว่าทางด้านสแตมไม่ค่อยชอบเข้าคลุกวงในครับเพราะทางด้านสแตมเคยแพ้วงในโดนล็อกคอแพ้ไปให้กับทางแองเจล่าลีครับอาจจะเป็นไปได้ครับที่ว่าทางด้านฮามซอฮีครับจะเอาเกมวงในมาแก้กับทางด้านสแตมแฟร์เทคครับเพราะเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าทางด้านสแตมแฟร์เทคเนี่ยถ้ายืนห่างๆเนี่ยสแตมออกหมัดกับเตะกับเข่าเนี่ยเด็ดขาดมากครับเพราะว่าเรื่องมัดเท้าเข่าศอกต้องยกให้ทางด้านสแตมเลยครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์ข้างล่างมาดูครับว่าคู่นี้ชกกันแล้ว ใครเป็นต่อใครเป็นรอง แล้วใครจะมีสิทธิ์ชนะ นี่ก็เป็นแค่เพียงคาดการณ์ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาร่วมกันครับ ไม่ได้ชี้แนะแนวทางในการเล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ